เรื่องราวทั้งหมดนั้นมันเริ่มต้นขึ้นในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ในขณะที่ taichi พระเอกตัวน้อยของเราได้ตื่นขึ้นมาชิงช่องกลางดึก แต่ดันไปเห็นฮิคาริ น้องสาวตัวน้อยกำลังยืนจ้องคอมด้วยความประหลาดใจ taichi จึงถามออกไปว่า
ฮิคาริ ทำอะไรอยู่อ่ะ ไข่ค่ะ
ใช่แล้ว ฮิคาริกำลังดูข้อมูลมหาศาลที่กำลังก่อตัวเป็นไข่ดิจิมอนอยู่ ก่อนที่ไข่ใบนั้นจะออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง เช้าวันถัดมา taichi ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเห็นฮิคารินอนกอดไข่อยู่ ทำให้มั่นใจได้เลยว่าเมื่อคืนนี้ taichi ไม่ได้ฝันไปอย่างแน่นอน รู้สึกว่าฮิคาริจะถูกชะตากับไข่ใบนี้มาก ถึงขั้นกับกอดไม่ปล่อยเลย แต่พอจะกินน้ำเท่านั้นแหละ เอ้าไข่หล่น ฮิคาริวิ่งตามไข่ที่กลิ้งไปมาทั่วห้อง ก่อนที่จะไปหยุดในห้องนอน และฟักตัวออกมาเป็นโบตามอน โบตามอนกินเก่งมากๆ เล่นเอาซะ taichi หัวร้อนเลย เพราะโบตามอนนั้นกินขนมของ taichi จนหมดห้องแล้ว ในไม่ช้าโบตามอนก็ได้พัฒนาร่างเป็นโคโรมอน ฮิคาริจึงไปเอาชามอาหารของแมวมาให้โคโรมอนกิน โคโรมอนก็ดูอร่อยอร่อยกับอาหารของแมวมาก แต่สุดท้ายแล้วก็โป๊แตก แมวตามมาเจอเข้า ก็เลยข่วนไปเต็มๆ taichi ที่พยายามจะเข้ามาช่วย ก็โดนข่วนไปอีกหนึ่ง อี เอ ตกเย็นโคโรมอนก็เริ่มพูดได้ และนี่ก็คือการกอดของโคโรมอน
来てくれてありがとう。
ขณะที่ taichi กำลังนอนหลับ เครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์ และคอมพิวเตอร์ก็เริ่มมีความผิดปกติ รวมทั้งโคโรมอนด้วย ที่จู่ๆก็สั่นเป็นเจ้าเข้า ก่อนที่จะพัฒนาร่างเป็น augumon ขนาดยักษ์ แล้วพาฮิคาริกระโดดลงทางหน้าต่าง taichi จึงวิ่งตามออกไป augumon ได้พาฮิคาริมาที่ถนน ก่อนที่เกือบจะถูกรถคันหนึ่งชน โชคดีที่ augumon นั้นกระโดดหลบทัน ไม่งั้นเนี่ยเละแน่ๆ รถเนี่ยเละแน่ๆ augumon เกิดอาการหัวร้อน เลยปล่อยท่าเบบี้เฟรมออกไปสองลูก แต่ก็โชคดีอีกตามเคย ที่เบบี้เฟรมนั้นเดินไปโดนตู้โทรศัพท์สาธารณะ จากนั้นไม่นานก็เกิดการปรากฏตัวของเจ้าแพรอตมอนบนน่านฟ้า ทำให้ augumon นั้นมุ่งหน้าไปโจมตีแพรอตมอน taichi ที่วิ่งตามมาก็เพิ่งมาถึง augumon ไม่สามารถต่อสู้กับแพรอตมอนได้ เนื่องจาก augumon นั้นยังเป็นแค่ดิจิมอนเจริญวัย ส่วนแพรอตมอนนั้นเป็นดิจิมอนโตเต็มวัย augumon จึงถูกซัดซะน่วมเลย ไม่เชื่อก็ลองถามพี่โจดูก็ได้นะ
ฮัลโหลแบนตะแต่ไปแล้วครับ
แต่แล้ว augumon ก็ได้พัฒนาร่างเป็น greymon สถานการณ์ก็ดูเหมือนจะไปได้ด้วยดีนะ แต่สุดท้าย greymon ก็สลบไปในที่สุด ฮิคาริไม่รู้จะทำอย่างไรจึงพยายามที่จะเป่านกหวีด taichi เห็นอย่างนั้น จึงคว้านกหวีดเอามาเป่าแทน เสียงของนกหวีดทำให้ greymon มีสติขึ้นมาอีกครั้ง และปล่อยท่าเมกาเฟรมออกไปสุดแรงเกิด ก่อนที่ทั้ง greymon และแครอตมอนนั้นจะหายไป